8. รูปิยสิกขาบท ว่าด้วยการรับรูปิยะ เรื่องพระอุปนันทศากยบุตร สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นท่านพระอุปนันทศากยบุตรเป็นพระประจำตระกูลของตระกูลหนึ่ง รับภัตตาหารอยู่เป็นประจำ หากของเคี้ยวของฉันอันใดเกิดขึ้นในตระกูลนั้น เขาก็จะเก็บของเคี้ยวของฉันอันนั้นไว้เพื่อท่านส่วนหนึ่ง สมัยนั้นในเวลาเย็น เนื้อเกิดขึ้นในตระกูลนั้น เขาได้เก็บเนื้อนั้นไว้เพื่อท่านพระอุปนันทศากยบุตรส่วนหนึ่ง เด็กในตระกูลนั้นตื่นเช้ามืด ร้องไห้อ้อนวอนว่า พวกท่านโปรดให้เนื้อแก่กระผม ทีนั้นสามีสั่งภรรยาว่า เธอจงให้เนื้อส่วนของพระคุณเจ้าแก่เด็ก เราจะซื้อของอื่นถวายท่าน ลำดับนั้นท่านพระอุปนันทศากยบุตร ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปถึงตระกูลนั้น นั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้ ชายผู้นั้นเข้าไปหาท่านพระอุปนันทศากยบุตรถึงอาสนะ ครั้นถึงแล้วไหว้ท่านแล้วนั่งลงหน้าที่สมควร กล่าวว่า ท่านผู้เจริญ เมื่อวันวานในเวลาเย็นได้มีเนื้อเกิดขึ้น พวกข้าพเจ้าได้เก็บเนื้อนั้นไว้เพื่อพระคุณเจ้าส่วนหนึ่ง เด็กคนนี้ตื่นเช้ามืด ร้องไห้อ้อนวอนว่า พวกท่านโปรดให้เนื้อแก่กระผม พวกเราจึงให้ส่วนของพระคุณเจ้าแก่เด็ก พระคุณเจ้าจะให้กระผมนำกหาปณะไปแลกอะไรมาขอรับ ท่านพระอุปนันทศากยบุตรถามว่า ท่านบริจาคทรัพย์หนึ่งกหาปณะแก่อาตมาหรือ เขาตอบว่า ใช่ขอรับ ท่านพระอุปนันทศากยบุตรกล่าวว่า ท่านจงถวายกหาปณะนั้นแก่อาตมาเถิด ทีนั้นเขาถวายกหาปณะแก่ท่านพระอุปนันทศากยบุตรแล้วตำหนิ ประนามโพลธนาว่า พระสมณะเชื้อสายศากยบุตรเหล่านี้รับรูปิยะ เหมือนพวกเรา พวกภิกษุได้ยินบุรุษนั้นตำหนิ ประนาม โพลธนา บรรดาภิกษุผู้มักน้อย พากันตำหนิ ประนาม โพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุปนันทศากยบุตรจึงรับรูปิยะเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิท่านพระอุปนันทศากยบุตรโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระอุปนันทศากยบุตรว่า อุปนันทะ ทราบว่าเธอรับรูปิยะจริงหรือ ท่านพระอุปนันทศากยบุตรทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษ ไฉนเธอจึงรับรูปิยะเล่า โมฆบุรุษการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดรับหรือใช้ให้ผู้อื่นรับทองและเงิน หรือยินดีทองและเงินที่เขาเก็บไว้ให้ ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี เรื่องพระอุปนันทศากยบุตรจบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าก็ใด คือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าทอง พระองค์ตรัสหมายถึงวัตถุที่มีสีดุจพระชวีของพระศาสดา ที่ชื่อว่าเงิน ได้แก่ กหาปณะ มาสกที่ทำด้วยโลหะ มาสกที่ทำด้วยไม้ มาสกที่ทำด้วยครั่ง ที่ใช้เป็นอัตราสำหรับแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน คำว่ารับ คือภิกษุรับเอง ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี คำว่าใช้ให้ผู้อื่นรับ คือภิกษุให้คนอื่นรับแทน ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี คำว่า หรือยินดีทองและเงินที่เขาเก็บไว้ให้ ความว่า ภิกษุยินดีรูปิยะที่เขาเก็บไว้ให้โดยบอกว่า สิ่งนี้เป็นของท่าน ดังนี้ รูปิยะนั้นเป็นนิสักคี คือเป็นของจำต้องสละในท่ามกลางสงฆ์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงสละรูปิยะที่เป็นนิสักคีอย่างนี้ วิธีสละรูปิยะที่เป็นนิสักคี ภิกษุรูปนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ห่มอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง กราบเท้าภิกษุผู้แก่พรรษา นั่งกระยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญ กระผมรับรูปิยะไว้ รูปิยะนี้ของกระผมเป็นนิสักคี กระผมสละรูปิยะนี้แก่สงฆ์ ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุผู้ฉลาดสามารถพึงรับอาบัติ ถ้าคนงานวัดหรืออุบาสกผ่านมาพึงบอกเขาว่า ท่านจงรู้สิ่งนี้ ถ้าเขากล่าวว่า จะให้กระผมนำสิ่งนี้ไปแลกอะไรมา ไม่ควรบอกเขาว่า จงนำของนี้ของนี้มา ควรบอกแต่ของที่เป็นกัปปิยะ เช่นเนยใส น้ำมัน น้ำผึ้ง หรือน้ำอ้อย ถ้าเขานำรูปิยะนั้นไปแลกของที่เป็นกัปปิยะมาถวาย ยกเว้นภิกษุผู้รับรูปิยะ นอกนั้นทุกรูปฉันได้ ถ้าทำได้อย่างนี้ นั่นเป็นการดี ถ้าทำไม่ได้ พึงบอกเขาว่า ท่านโปรดทิ้งของนี้ ถ้าเขาทิ้งให้ นั่นเป็นการดี ถ้าไม่ทิ้งให้ พึงแต่งตั้งภิกษุผู้ประกอบด้วยคุณสมบัติ5อย่าง ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ คุณสมบัติของภิกษุผู้ทิ้งรูปิยะ5อย่าง 1. ไม่ลำเอียงเพราะชอบ 2. ไม่ลำเอียงเพราะชัง 3. ไม่ลำเอียงเพราะหลง 4. ไม่ลำเอียงเพราะกลัว 5. รู้วิธีว่าเป็นอันทิ้งหรือไม่เป็นอันทิ้งรูปิยะ วิธีแต่งตั้งภิกษุผู้ทิ้งรูปิยะและคำแต่งตั้ง ภิกษุทั้งหลาย สงฆ์พึงแต่งตั้งอย่างนี้คือ เบื้องต้นพึงขอให้ภิกษุรับ ครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดสามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยญัตติทุติยกรรมวาจาว่า ท่านผู้เจริญ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วพึงแต่งตั้งภิกษุชื่อนี้ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ นี่เป็นญัตติ ท่านผู้เจริญ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สงฆ์แต่งตั้งภิกษุชื่อนี้ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ ท่านรูปใดเห็นด้วยกับการแต่งตั้งภิกษุชื่อนี้ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ ท่านรูปนั้นพึงนิ่ง ท่านรูปใดไม่เห็นด้วย ท่านรูปนั้นพึงทักท้วง ภิกษุชื่อนี้สงฆ์แต่งตั้งให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ สงฆ์เห็นด้วย เพราะฉะนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าขอถือความนิ่งนั้นเป็นมติอย่างนี้ ภิกษุผู้ได้รับแต่งตั้งนั้นพึงทิ้งรูปิยะไป อย่ากำหนดที่ตก ถ้าทิ้งโดยกำหนดที่ตก ต้องอาบัติทุกกฎ บทภาชนี ติกะนิสักคียปาจิตตี รูปิยะ ภิกษุสำคัญว่าเป็นรูปิยะ รับรูปิยะ ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี รูปิยะ ภิกษุไม่แน่ใจ รับรูปิยะ ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี รูปิยะ ภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่รูปิยะ รับรูปิยะ ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี ทุกกะทุกกฎ สิ่งที่ไม่ใช่รูปิยะ ภิกษุสำคัญว่าเป็นรูปิยะ ต้องอาบัติทุกกฎ สิ่งที่ไม่ใช่รูปิยะ ภิกษุไม่แน่ใจ ต้องอาบัติทุกกฎ สิ่งที่ไม่ใช่รูปิยะ ภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่รูปิยะ ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุหยิบเองหรือใช้ให้คนอื่นหยิบรูปิยะตกในวัดหรือในที่อยู่ เก็บไว้ด้วยตั้งใจว่าเจ้าของจะมาเอาไป 2. ภิกษุวิกลจริต 3. ภิกษุต้นบัญญัติ รูปิยะสิกขาบทที่8จบ 2. โกสิยวรรค 9. รูปิยะสังโวหาระสิกขาบท ว่าด้วยการแลกเปลี่ยนรูปิยะ เรื่องพระฉัพพัคคี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพวกภิกษุฉัพพัคคีทำการแลกเปลี่ยนกันด้วยรูปิยะชนิดต่างๆ พวกชาวบ้านพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายศากยบุตรจึงทำการแลกเปลี่ยนกันด้วยรูปิยะชนิดต่างๆ เหมือนพวกคฤหัสถ์ที่ยังบริโภคกามเล่า พวกภิกษุได้ยินชาวบ้านตำหนิประนามโพลธนา บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพวกภิกษุฉัพพัคคีจึงทำการแลกเปลี่ยนกันด้วยรูปิยะชนิดต่างๆเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิพวกภิกษุฉัพพัคคีโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามผู้ภิกษุฉัพพัคคีว่า ภิกษุทั้งหลาย ทราบว่าพวกเธอทำการแลกเปลี่ยนกันด้วยรูปิยะชนิดต่างๆจริงหรือ พวกภิกษุฉัพพัคคีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงทำการแลกเปลี่ยนรูปิยะชนิดต่างๆเล่า โมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดทำการแลกเปลี่ยนกันด้วยรูปิยะชนิดต่างๆ ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี เรื่องพระฉัพพัคคีจบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าก็ใด คือผู้ใด คือผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าชนิดต่างๆ คือเป็นรูปภัณฑ์บ้าง ไม่เป็นรูปภัณฑ์บ้าง เป็นทั้งรูปภัณฑ์และไม่เป็นรูปภัณฑ์บ้าง ที่ชื่อว่าเป็นรูปภัณฑ์ได้แก่ เครื่องประดับศีรษะ เครื่องประดับคอ เครื่องประดับมือ เครื่องประดับเท้า เครื่องประดับสะเอว ที่ชื่อว่าไม่เป็นรูปภัณฑ์ พระองค์ตรัสถึงรูปิยะที่ทำเป็นแท่ง ที่ชื่อว่าเป็นทั้งรูปภัณฑ์และไม่เป็นรูปภัณฑ์ได้แก่ เครื่องประดับทั้งสองประเภทนั้น ที่ชื่อว่ารูปิยะได้แก่ วัตถุที่มีสีดุจพระชวีของพระศาสดา กหาปณะ มาสกที่ทำด้วยโลหะ มาสกที่ทำด้วยไม้ มาสกที่ทำด้วยครั่ง ที่ใช้เป็นอัตราสำหรับแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน คำว่าทำการ คือเอารูปิยะที่เป็นรูปภัณฑ์แลกเปลี่ยนกับรูปิยะที่เป็นรูปภัณฑ์เป็นนิสักคี เอารูปิยะที่เป็นรูปภัณฑ์แลกเปลี่ยนกับรูปิยะที่ไม่เป็นรูปภัณฑ์เป็นนิสักคี เอารูปิยะที่เป็นรูปภัณฑ์แลกเปลี่ยนกับรูปิยะที่เป็นทั้งรูปภัณฑ์และไม่เป็นรูปภัณฑ์เป็นนิสักคี เอารูปิยะที่ไม่เป็นรูปภัณฑ์แลกเปลี่ยนกับรูปิยะที่เป็นรูปภัณฑ์เป็นนิสักคี เอารูปิยะที่ไม่เป็นรูปภัณฑ์แลกเปลี่ยนกับรูปิยะที่ไม่เป็นรูปภัณฑ์เป็นนิสักคี เอารูปิยะที่ไม่เป็นรูปภัณฑ์แลกเปลี่ยนกับรูปิยะที่เป็นทั้งรูปภัณฑ์และไม่เป็นรูปภัณฑ์เป็นนิสักคี เอารูปิยะที่เป็นทั้งรูปภัณฑ์และไม่เป็นรูปภัณฑ์แลกเปลี่ยนกับรูปิยะที่เป็นรูปภัณฑ์เป็นนิสักคี เอารูปิยะที่เป็นทั้งรูปภัณฑ์และไม่เป็นรูปภัณฑ์แลกเปลี่ยนกับรูปิยะที่ไม่เป็นรูปภัณฑ์เป็นนิสักคี เอารูปิยะที่เป็นทั้งรูปภัณฑ์และไม่เป็นรูปภัณฑ์แลกเปลี่ยนกับรูปิยะที่เป็นทั้งรูปภัณฑ์และไม่เป็นรูปภัณฑ์เป็นนิสักคี คือเป็นของจำต้องสละในท่ามกลางสงฆ์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงสละรูปิยะที่เป็นนิสักคีอย่างนี้ วิธีสละรูปิยะที่เป็นนิสักคี ภิกษุรูปนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ห่มอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง กราบเท้าภิกษุผู้แก่พรรษา นั่งกระยงประนมมือกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ กระผมทำการแลกเปลี่ยนรูปิยะชนิดต่างๆ รูปิยะนี้ของกระผมเป็นนิสักคี กระผมสละรูปิยะนี้แก่สงฆ์ ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุผู้ฉลาดสามารถพึงรับอาบัติ ถ้าคนวัดหรืออุบาสกผ่านมาพึงบอกเขาว่า ท่านจงรู้ของนี้ ถ้าเขาถามว่า จะให้กระผมนำสิ่งนี้ไปแลกอะไรมา ไม่ควรบอกเขาว่า จงนำของนี้หรือของนี้มา ควรบอกเฉพาะของที่เป็นกัปปิยะ เช่นเนยใส น้ำมัน น้ำผึ้ง หรือน้ำอ้อย ถ้าเขานำรูปิยะนั้นไปแลกของที่เป็นกัปปิยะมาถวาย ยกเว้นภิกษุผู้แลกเปลี่ยนรูปิยะ ภิกษุนอกนั้นทุกรูปฉันได้ ถ้าทำได้อย่างนี้นั่นเป็นการดี ถ้าทำไม่ได้พึงบอกเขาว่า โปรดทิ้งของนี้ ถ้าเขาทิ้งให้นั่นเป็นการดี ถ้าไม่ทิ้งให้ พึงแต่งตั้งภิกษุผู้ประกอบด้วยคุณสมบัติ5อย่าง ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ คือ คุณสมบัติของภิกษุผู้ทิ้งรูปิยะ5อย่าง 1. ไม่ลำเอียงเพราะชอบ 2. ไม่ลำเอียงเพราะชัง 3. ไม่ลำเอียงเพราะหลง 4. ไม่ลำเอียงเพราะกลัว 5. รู้วิธีว่าเป็นอันทิ้งหรือไม่เป็นอันทิ้ง วิธีแต่งตั้งภิกษุผู้ทิ้งรูปิยะและคำแต่งตั้ง สงฆ์พึงแต่งตั้งอย่างนี้คือ เบื้องต้นพึงขอให้ภิกษุรับ ครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดสามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยญัตติทุติยกรรมวาจาว่า ท่านผู้เจริญ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วพึงแต่งตั้งภิกษุชื่อนี้ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ นี่เป็นญัตติ ท่านผู้เจริญ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สงฆ์แต่งตั้งภิกษุชื่อนี้ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ ท่านรูปใดเห็นด้วยกับการแต่งตั้งภิกษุชื่อนี้ให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ ท่านรูปนั้นพึงนิ่ง ท่านรูปใดไม่เห็นด้วย ท่านรูปนั้นพึงทักท้วง ภิกษุชื่อนี้สงฆ์แต่งตั้งให้เป็นผู้ทิ้งรูปิยะ สงฆ์เห็นด้วย เพราะฉะนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าขอถือความนิ่งนั้นเป็นมติอย่างนี้ ภิกษุผู้ได้รับแต่งตั้งนั้นพึงทิ้งรูปิยะไป อย่ากำหนดที่ตก ถ้าทิ้งโดยกำหนดที่ตก ต้องอาบัติทุกกฎ บทภาชนี นิสักคียปาจิตตี รูปิยะภิกษุสำคัญว่าเป็นรูปิยะ แลกเปลี่ยนรูปิยะต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี รูปิยะภิกษุไม่แน่ใจแลกเปลี่ยนรูปิยะ ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี รูปิยะภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่รูปิยะ แลกเปลี่ยนรูปิยะ ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี สิ่งที่ไม่ใช่รูปิยะภิกษุสำคัญว่าเป็นรูปิยะ แลกเปลี่ยนรูปิยะต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี สิ่งที่ไม่ใช่รูปิยะภิกษุไม่แน่ใจแลกเปลี่ยนรูปิยะต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี สิ่งที่ไม่ใช่รูปิยะภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่รูปิยะ แลกเปลี่ยนรูปิยะต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี ทุกกะทุกกฎ สิ่งที่ไม่ใช่รูปิยะภิกษุสำคัญว่าเป็นรูปิยะต้องอาบัติทุกกฎ สิ่งที่ไม่ใช่รูปิยะภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัติทุกกฎ สิ่งที่ไม่ใช่รูปิยะภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่รูปิยะไม่ต้องอาบัติ อนาปติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุวิกลจริต 2. ภิกษุต้นบัญญัติ รูปิยะสังโวหาระสิกขาบทที่9จบ 2. โกสิยวรรค 10. กยวิกยะสิกขาบท ว่าด้วยการซื้อขาย เรื่องพระอุปนันทสักยบุตร สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับณพระเชตวัน อารามของอนาถปิณกะเศรษฐี เขครุงสาวัตถี ครั้งนั้นท่านพระอุปนันทสักยบุตรชำนาญการตัดเย็บจีวร ท่านได้เอาผ้าเก่าๆทำสังฆาติแล้วย้อม จัดแต่งอย่างดีแล้วใช้ห่ม สมัยนั้นปริพาชกผู้หนึ่งห่มผ้าราคาแพงเข้าไปหาท่านพระอุปนันทสักยบุตรถึงที่อยู่ ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับท่านว่า สังฆาติของท่านงามจริงๆ แลกกับผ้าของเราเถิด ท่านพระอุปนันทสักยบุตรกล่าวว่า ท่านจงรู้เองเถิด ปริพาชกตอบว่าข้าพเจ้ารู้ขอรับ ท่านพระอุปนันทสักยบุตรตกลงให้ไป ปริพาชกห่มสังฆาติผืนนั้นไปปริพาชการาม ปริพาชกทั้งหลายถามปริพาชกนั้นว่า สังฆาติของท่านงามจริงๆ ท่านได้มาแต่ไหน เขาตอบว่า ข้าพเจ้าเอาผ้านั้นแลกมา ผู้ปริพาชกกล่าวว่า สังฆาติผืนนี้จะทนอยู่ได้สักกี่วัน ผ้าผืนนั้นดีกว่า สมัยนั้นปริพาชกนั้นคิดว่าปริพาชกทั้งหลายกล่าวจริง สังฆาติผืนนี้จะทนอยู่ได้สักกี่วัน ผ้าผืนนั้นดีกว่า จึงกลับไปหาท่านพระอุปนันทศากยบุตรถึงที่อยู่ ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับท่านว่า เอาสังฆาติของท่านไป จงให้ผ้าของเราคืนมา ท่านพระอุปนันทศากยบุตรกล่าวว่า เรากล่าวกับท่านแล้วมิใช่หรือว่า ท่านจงรู้เองเถิด เราจะไม่ให้ ปริพาชกนั้นตำหนิประนามโพลธนาว่า แม้พวกคฤหัสถ์ยังคืนของให้คฤหัสถ์ผู้เดือดร้อน บรรพชิตไม่ยอมคืนของให้บรรพชิตด้วยกันหรือ พวกภิกษุได้ยินปริพาชกนั้นตำหนิประนามโพลธนา บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุปนันทศากยบุตรจึงทำการซื้อขายกับปริพาชกเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิท่านพระอุปนันทศากยบุตรโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระอุปนันทศากยบุตรว่า อุปนันทะ ทราบว่าเธอทำการซื้อขายกับปริพาชกจริงหรือ ท่านพระอุปนันทศากยบุตรทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษ ไฉนเธอจึงทำการซื้อขายกับปริพาชกเล่า การกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดทำการซื้อขายมีประการต่างๆต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี เรื่องพระอุปนันทศากยบุตรจบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าก็ใดคือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่ามีประการต่างๆได้แก่จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขาร โดยที่สุดกระทั่งก้อนจุน ไม้ชำระฟันหรือด้ายชายผ้า คำว่าทำการซื้อขาย คือภิกษุพูดเป็นเชิงบังคับว่า ท่านจงให้ของสิ่งนี้ด้วยของนี้ นำของสิ่งนี้มาด้วยของนี้ แลกเปลี่ยนของสิ่งนี้ด้วยของนี้ จ่ายของสิ่งนี้ด้วยของนี้ ดังนี้เป็นต้น ต้องอาบัติทุกกฎ ก็ต่อเมื่อสิ่งของของตนตกไปอยู่ในมือของคนอื่น และสิ่งของของคนอื่นตกมาอยู่ในมือของตน จัดเป็นการซื้อขายกัน เป็นนิสักคี คือเป็นของจำต้องสละแก่สงฆ์แก่คณะหรือแก่บุคคล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงสละของที่เป็นนิสักคีอย่างนี้ วิธีสละของที่เป็นนิสักคี สละแก่สงฆ์ ภิกษุรูปนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ห่มอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง กราบเท้าภิกษุผู้แก่พรรษา นั่งกระยงประนมมือ กล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญ กระผมได้ทำการซื้อขายมีประการต่างๆ สิ่งของนี้ของกระผมเป็นนิสักคี กระผมสละสิ่งของนี้แก่สงฆ์ ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุผู้ฉลาดสามารถพึงรับอาบัติ ครั้นรับอาบัติแล้วพึงคืนสิ่งของที่เธอสละให้ ด้วยญัตติกรรมวาจาว่า ท่านผู้เจริญ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สิ่งของนี้ของภิกษุชื่อนี้เป็นนิสักคี เธอสละแก่สงฆ์ ถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วก็พึงให้สิ่งของนี้แก่ภิกษุชื่อนี้ สละแก่คณะ ภิกษุรูปนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุหลายรูป ห่มอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง กราบเท้าภิกษุผู้แก่พรรษา นั่งกระยงประนมมือกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ กระผมทำการซื้อขายมีประการต่างๆ สิ่งของนี้ของกระผมเป็นนิสักคี กระผมสละสิ่งของนี้แก่ท่านทั้งหลาย ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุผู้ฉลาดสามารถพึงรับอาบัติ พึงคืนสิ่งของที่เธอสละให้ด้วยกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงฟังข้าพเจ้า สิ่งของนี้ของภิกษุชื่อนี้เป็นนิสักคี เธอสละแก่ท่านทั้งหลาย ถ้าท่านทั้งหลายพร้อมกันแล้วก็พึงให้สิ่งของนี้แก่ภิกษุชื่อนี้ สละแก่บุคคล ภิกษุรูปนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่ง ห่มอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง นั่งกระยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านขอรับ กระผมทำการซื้อขายมีประการต่างๆ สิ่งของนี้ของกระผมเป็นนิสักคี กระผมสละสิ่งของนี้แก่ท่าน ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุผู้รับพึงรับอาบัติแล้วคืนสิ่งของที่เธอสละให้ด้วยกล่าวว่า กระผมคืนสิ่งของนี้ให้แก่ท่าน บทภาชนี ติกะนิสักคียปาจิตตี เป็นการซื้อขายภิกษุสำคัญว่าเป็นการซื้อขายต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี เป็นการซื้อขายภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี เป็นการซื้อขายภิกษุสำคัญว่าไม่ได้เป็นการซื้อขายต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี ทุกกะทุกกฎ ไม่ได้เป็นการซื้อขายภิกษุสำคัญว่าเป็นการซื้อขายต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ได้เป็นการซื้อขายภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ได้เป็นการซื้อขายภิกษุสำคัญว่าไม่ได้เป็นการซื้อขายไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุถามราคา 2. ภิกษุบอกกัปปิยการก 3. ภิกษุกล่าวว่าเรามีของนี้แต่เราต้องการของนี้และนี้ 4. ภิกษุวิกลจริต 5. ภิกษุต้นบัญญัติ กยวิกยสิกขาบทที่10จบ โกสิยวรรคที่2จบ รวมสิกขาบทที่มีในโกสิยวรรค โกสิยวรรคมี10สิกขาบทคือ 1. โกสิยสิกขาบท ว่าด้วยการทำสันถัดใยไหม 2. สุทธกาลกะสิกขาบท ว่าด้วยการทำสันถัดโดยใช้ขนเจียมดำล้วน 3. ทเวภาคะสิกขาบท ว่าด้วยการทำสันถัดโดยใช้ขนเจียมดำสองส่วน 4. ฉัพพัสสสิกขาบท ว่าด้วยการเก็บสันถัดไว้6 ปี 5. นิสีธนะสันทตะสิกขาบท ว่าด้วยการทำสันถัดสำหรับรองนั่ง 6. เอละกะโลมะสิกขาบท ว่าด้วยการรับขนเจียม 7. เอละกะโลมะโทวาปณะสิกขาบท ว่าด้วยการให้ซักขนเจียม 8. รูปิยะสิกขาบท ว่าด้วยการรับรูปิยะ 9. รูปิยะสังโวหาระสิกขาบท ว่าด้วยการแลกเปลี่ยนรูปิยะ 10. กยวิกยะสิกขาบท ว่าด้วยการซื้อขาย